เทศบาลตำบลควนเนียง ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภกิจ พงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ขอรายงานผลการดำเนินงานของเทศบาลตำบลควนเนียง ในรอบเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 ดังนี้ วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2568 เทศบาลตำบลควนเนียงจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2568 โดยมีนายวินิต เทพนิต นายอำเภอควนเนียงเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประธานสภา สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลและประชาชนทั่วไป ร่วมกันทำบุญตักบาตร ณ บริเวณหลังสถานีรถไฟ และถนนรัตภูมิ วันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2568 เทศบาลตำบลควนเนียงภายใต้การบริหารงานโดย นายสุภกิจ พงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง จัดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 โดยมีนายวินิต เทพนิต นายอำเภอควนเนียงเป็นประธาน เปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมการแสดงบนเวที การเล่นเกม การตอบคำถาม และการจับหางบัตรรางวัลพิเศษมากมาย ซึ่งเทศบาลตำบลควนเนียงและผู้ใหญ่ใจดีหลาย ๆ ท่าน ได้จัดเลี้ยงอาหาร ขนม ไอศกรีมฟรี แก่เด็ก ๆ ที่มาร่วมงาน ทั้งนี้ เทศบาลตำบลควนเนียงขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านที่ได้การสนับสนุนของขวัญของรางวัล และอาหารให้กับเด็ก ๆ ที่เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2568 เทศบาลตำบลควนเนียงร่วมกิจกรรมในการจัดทำโครงการด้านพลังงาน เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและเตรียมความพร้อมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและชุมชน สำหรับการบริหารจัดการผลิตพลังงานอย่างมีส่วนร่วม และร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ภายใต้โครงการเพิ่มสมรรถนะด้านการบริหารและการจัดพลังงานครบวงจรในชุมชนระดับตำบล และเครือข่ายพลังงานชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีนายจักรพันธ์ กิ่งแก้ว พลังงานจังหวัดสงขลา ร่วมลงนาม ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี เทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2568 ธนาคารขยะชุมชน เทศบาลตำบลควนเนียง เปิดรับซื้อขยะประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 มีประชาชนในพื้นที่ร่วมสมัครเป็นสมาชิกธนาคารขยะ และร่วมนำขยะมาจำหน่าย สำหรับธนาคารขยะชุมชน เทศบาลตำบลควนเนียงจะเปิดรับซื้อขยะเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกวันอังคารสุดท้ายของเดือน เพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนในพื้นที่ได้คัดแยกขยะ ลดปริมาณขยะในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนอีกด้วย ณ หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลควนเนียง วันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2568 สืบเนื่องจากนายสุภกิจ พงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง ได้ประสานงานให้กับแขวงทางหลวงสตูล ให้ดำเนินการรื้อถอนเกาะกลางถนน บริเวณจุดสิ้นสุดเขตเทศบาลตำบลควนเนียง เพื่อเป็นจุดกลับรถสำหรับประชาชนที่ใช้เส้นทางจราจร ให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัย ณ วันนี้ กรมทางหลวงโดยแขวงทางหลวงสตูล ดำเนินการเปิดจุดกลับรถ บริเวณถนนยนตการกำธร บริเวณจุดสิ้นสุดเขตเทศบาลตำบลควนเนียงเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้น จากการลงพื้นที่ นายสุภกิจ พงษ์อักษร นายกเทศมนตรีตำบลควนเนียง พร้อมด้วยผู้อำนวยการกองช่าง เป็นห่วงประชาชน เพื่อความปลอดภัย เทศบาลตำบลควนเนียงจำเป็นต้องขอปิดจุดกลับรถดังกล่าวเป็นการชั่วคราว เพื่อดำเนินการติดตั้งป้ายเตือนต่างๆ ให้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จก็จะเปิดให้ใช้จุดกลับรถบริเวณดังกล่าวเป็นปกติ เทศบาลตำบลควนเนียงก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกไว้ ณ โอกาสนี้ด้วย ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลตำบลควนเนียง เทศบาลตำบลควนเนียงขอจบการรายงานผลการดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ประจำเดือนมกราคม 2568 และพบกันใหม่ในเดือนถัดไป